สำหรับคนที่กำลังงงๆ แล้วก็สับสนอยู่นะคะว่าพิธีการแต่งงานในช่วงเช้าเนี่ยมีอะไรบ้างมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Belle Best Friend Wedding Project ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับพิธีงานแต่งงานในช่วงเช้าเนาะซึ่งเบลมองว่ามันเป็นอะไรที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่บางครั้งเราไม่ได้ไปใส่ใจที่จะมองหรือว่าตามจริงๆ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้งานช่วงเช้ามันรู้สึกเหนื่อยๆกร่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าทุกคนง่วง ซึ่งต้องบอกว่าพิธีกรก็ง่วงนะคะ แต่ว่าเราจะไปทำตัวแบบง่วงเหงาหานอนมันก็ไม่ได้นะเราต้องแบบมี energy เยอะๆ เพื่อที่จะดำเนินพิธีการและทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมคุณควรจะต้องมีพิธีกรงานแต่งสักคนหนึ่งที่ไปช่วยดำเนินพิธีในช่วงเช้านะคะอ่ะและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำดับพิธีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เบลเชื่อว่าหลายคนเคยไปร่วมงานแต่งไม่ว่าจะของญาติหรือของเพื่อน แล้วก็เคยเห็น แต่ก็พอมาถึงคิวตัวเองแล้วเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่างานของเราจะต้องมีอะไรบ้างเพราะแต่ละงานเนี่ยมีรายละเอียดไม่เหมือนกันเลย เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเบลจะเล่าให้ฟังง่ายๆ ในส่วนของพิธีเช้าเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเลย แต่ละบ้านก็จะมีความเชื่อมีสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีลำดับพิธีหลักๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือพิธีสงฆ์ในช่วงเช้านะคะ เมื่อผ่านพิธีสงฆ์ไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีที่2ก็คือในช่วงของการแห่ขันหมากของทางฝั่งเจ้าบ่าว ซึ่งทางฝั่งเจ้าสาวก็จะมีการกั้นประตูเพื่อที่เจ้าบ่าวจะเดินผ่านประตูแล้วตรงนั้นที่เขามีเล่นเกมอะไรกัน นึกออกใช่ไหมคะ และเมื่อขบวนขันหมากฝ่าด่านประตูมาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมาเข้าสู่ในช่วงของการเจรจาสู่ขอบนเวทีนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยบนเวทีก็จะมีผู้ใหญ่ขึ้นมาอยู่ มีเฒ่าแก่ของทั้งสองฝ่าย มีคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีว่าที่เจ้าบ่าว เมื่อเจรจาสู่ขออนุญาตกันเรียบร้อยแล้ว ว่าที่เจ้าบ่าวก็จะเดินไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวมาค่ะ แอบกระซิบว่าตรงนี้ยังต้องเรียกว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะไปเรียกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยหลังจากที่สวมแหวนหมั้นกันแล้วค่ะ เมื่อทั้งคู่นะคะว่าที่บ่าวสาวมาถึงพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดสินสอด มีการโปรยถั่วโปรยงาเพื่ออวยพร หลังจากนั้นก็จะสวมแหวนหมั้นทั้งคู่ก็จะกลายเป็นคู่บ่าวสาวแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดเวทีกันใหม่เพิ่มเติม เพื่อที่จะเข้าสู่ในช่วงของการรับไหว้ที่จะมีการเชิญญาติผู้ใหญ่ขึ้นมาบนเวที ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เวลาบอกไม่ได้เลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีแขกที่เชิญมารับไหว้เป็นจำนวนเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีไปจนถึง 1 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วหลังจากพิธีรับไหว้เสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ในช่วงของการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์หรือว่ารดน้ำสังนั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการส่งตัวเข้าหอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางบ้านก็ส่งเลยหลังจากรดน้ำสังเสร็จ หรือว่าไปส่งกันเองที่บ้านเป็นแบบ private ส่วนตัวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะและก่อนจากไปเบลมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้งานเช้าของคุณเนี่ยมันไม่กร่อยเนาะหลายๆคนบอกงานเช้ามันจะกร่อยมันจะ dead air เยอะอย่างที่เล่าให้ฟังไปตอนแรก อันนั้นก็คือคุณลองเปิดเพลงคลอๆค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นธีมไทยๆคุณก็เปิดเพลงไทยคลอๆเป็นเพลงบรรเลงคลอๆลองนึกภาพแบบเวลาเราไปสปาแล้วมันมีเสียงเพลงเพราะๆเข้ามาแบบเนี้ยมันจะทำให้งานเนี่ยดูไม่เงียบมากเกินไปนะคะ แล้วบรรยากาศมันก็จะดูอ่อนหวานดูน่ารักดูโรแมนติกเนาะดีกว่าปล่อยให้งานเงียบๆแล้วก็มีแค่เสียงพูดของพิธีกรนะคะ การมีเสียงเพลงเป็น background เนี่ยเบลบอกได้เลยว่ามันช่วยสร้างบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็โรแมนติกได้มากเลย ยังไงก็อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในงานแต่งงานของคุณกันนะคะสำหรับใครที่กำลังเตรียมงานแต่งงานอยู่เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ Best Friend Wedding Project นี้ด้วยนะคะ เบลจะมีคลิปวิดีโอสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานมาฝากทุกคนสม่ำเสมอเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะ วันนี้เบลต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย